ฝนตกนะครับนนทบุรี บางใหญ่ บางบัวทอง ตอนนี้นะครับ ดูรถก็ติดนะครับ อันนี้เส้นกาญจนาภิเษกขาออกนะครับ นะครับรถติด ฝนตกโอ้โหมืดเลยนะครับ นะครับ สดๆตอนนี้นะครับ ใช่หน้าฝนหรือเปล่าครับเนี่ย หน้าหนาวก็ไม่ใช่หน้าฝนก็ไม่ใช่ หน้าร้อนชัดๆนะครับเนี่ยฝนมาตกวันนี้ ดูกันเอาเองครับ โอ้ติดรถติดเลยดิ ทำถนนด้วยนะครับข้างหน้า โอเคครับนี่ครับ ตกหนักเลยนะครับ